มันมีส่วนใดส่วนหนึ่งไปกักเอาไว้ นะส่วนหนึ่งแล้วก็มากด้วยผู้ปกครองนั้นมักจะ กักตัวกลางเอาไว้ ไม่ให้มันเกิดการหมุนเวียน ไปเก็บเอาไว้ไปห่อเอาไว้ นะ ห่อไว้จากไหนก็ไม่รู้หรอกครับ นะเสร็จแล้วการหมุนเวียนก็ไม่เกิดขึ้นที่บอกว่าเศรษฐกิจมันไม่โฟลว์มันไม่ไหลลื่น สังคมก็เดือดร้อนนี่มนุษย์สังคมก็เดือดร้อน เพราะฉะนั้น ตัวไม่ใช่ตัวแปรนะตัวต้นเหตุกันแล้วกัน ก็คือผู้นำเนี่ยนะครับ ผู้ปกครอง นะชนชาติใดที่มีผู้นำดี ผู้นำดีเนี่ย ถ้าพูดถึง อ้างอิงได้ก็น่าจะเป็นมหาตมะคานธี เห็นไหม นั่นแหละครับ ผู้นำ เวลา ท่านได้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยครับ เหลือแต่ รองเท้าหนึ่งคู่ <laughs> หนึ่งหรือสองคู่ในคู่เดียวก็แล้วกัน แล้วผ้าเตี่ยวที่ท่านใช้ <laughs> 3-4 ผืนแล้วมั้ง แล้วก็มีอะไรกัน รู้สึกจะเป็นหม้อต้มน้ำอะไรต่างๆ นะ ลุงไปอินเดียคราวนู้นอย่าไปจำเลยว่ากี่ปีมาแล้วนะครับ ก็ไปเห็น พิพิธภัณฑ์ของ ท่านมหาตมะคานธี ประชาชนชาวอินเดียก็จุดไฟเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ ท่าน หายจากโลกใบนี้ไปไฟกองนั้นก็ยังลุก ท่วมท้นอยู่ที่แผ่นดินอินเดียนะวันนี้นะครับแปลว่า ใครจะไปเคารพคารวะสักการะ ท่านมหาตมะคานธี ก็ต้องใช้สัญลักษณ์กองไฟกองนั้นแหละครับ อธิษฐานแล้วก็ว่ากันไป ก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ ที่ชาวอินเดีย ระลึกนึกถึงมหาตมะคานธีก็คือกองไฟกองนั้นแหละครับ ติดแต่วันนั้นถึงวันนี้ แล้วยังไม่ดับ นะก็เหนียวแน่นมาตลอดนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเป็นมนุษย์ตัวอย่าง ที่อ้างถึงเมื่อไหร่ก็มันอยู่ในใจเขาถือว่าเป็นพระราชบิดาของอินเดียที่สามารถพาผู้คนปลดปล่อยจากการถูก นะ ฝั่งอังกฤษก็ไปครอบงำวิถีชีวิตของคนอินเดีย ครับ ไปครอบงำคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคำว่าครอบงำก็คือ ผู้ปกครองของอังกฤษก็ไปครอบงำอินเดีย ครับ อยู่ไม่ใช่เป็นร้อยปีเฉลย นั่นประวัติศาสตร์ไปหาเองก็แล้วกัน นะ พอไหวไหมครับ เพราะฉะนั้นกฎพระไตรลักษณ์เนี่ย ถามมันจะแยกตรงไหนทีเนี้ย ที่บอกว่า สังคมเศรษฐกิจการปกครอง มันแยกไม่ออกมันพัวพันกันเละตุ้มเป๊ะไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ บอกว่าเลยฮะ ขออนุญาตนิดนึงเถอะ จะต้องมีผู้บรรลุธรรมเท่านั้นที่จะมาจัดการกฎพระไตรลักษณ์ตัวนี้ให้มันอยู่ได้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน คำตอบสุดท้ายจะต่อรองต้องเริ่มต้นจากผู้นำเท่านั้นเองครับ หรือผู้มีอำนาจ ไปเริ่มต้นจาก ประชาชนทั่วๆไปไม่มีทาง เป็นไปได้ยากมากหรือเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยครับผม เพราะฉะนั้น ผู้ปกครองผู้ใดล่ะครับใจเปิดกว้าง ที่เห็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ ซึ่งมีค่าเท่ากัน ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าในชาตินี้เนาะ <laughs> ท่านกับผม ถ้าเจอได้ใน เร็ววันมันก็จะดี แผ่นดินก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้าใจเรื่องของกฎพระไตรลักษณ์ ก็จะทำใจได้ของการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเป็นของธรรมดาก็คือกฎอนิจจังนั่นเองครับท่าน คนไหนที่ไม่เข้าใจกฎนี้ ก็จะอยู่ด้วยความทุกขเวทนาทุกทางใจ วุ่นวายไปซะทั้งหมดเห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณค่าของความเข้าใจ กฎพระไตรลักษณ์นั้นจึง มีบทบาทสูงมาก จากเล็กสุด ในระดับอะตอม ไปใหญ่สุด ในระดับบิ๊กแบง และวิถีชีวิตก็คือ การปกครอง เศรษฐกิจและสังคม หรือสังคมเศรษฐกิจการปกครอง